สวัสดีทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวดาวใจมูลตรีเสา นักศึกษาคอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการตัดภาพในโปรแกรม Photoshop Cs6 นะคะ อันดับแรกเราก็เปิดโปรแกรมก่อนนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Photoshop Cs หก ค่ะ ในก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเรียนรู้กันในปุ่มคีย์ลัดก่อนนะคะ จะนำเสนอสองปุ่มก็คือ Ctrl O กับ Ctrl S นะคะ Ctrl O ก็คือในในเรื่องของการเปิดไฟล์นะคะ Ctrl S ก็คือในการบันทึกภาพที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกคือเปิดไฟล์ก่อนเลยค่ะ เมื่อกี้สอนปุ่มลัด Ctrl O นะคะ เลือกภาพที่เราต้องการจะทำตัดภาพค่ะ ผู้สอนเองจะขอเลือกรูปนี้นะคะ แล้วแต่เราต้องการค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปที่เราเลือกมาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นตรง layer ตรงนี้ มันจะขึ้นตรงเป็นรูปกุญแจตรงนี้นะคะ ให้เราไปคลิกที่เครื่องมือตรงนี้ค่ะ Magic Wand Tool คลิก แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ <coughs> เราก็กดคำว่าโอเคเลย รูปกุญแจตรงนี้ก็จะไป ก็จะหายไปนะคะ เราก็คลิกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาคลิกตรงบริเวณที่ว่างในรูปตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะคะ คลิกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นเป็นเส้นประแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราทำการตัดรูปได้ง่ายขึ้น เราก็กดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์นะคะ หรือว่าคีย์บอร์ดนั่นเอง มันก็จะขึ้นเป็นพื้นหลังแบบนี้ แล้วให้เรามาแสดงผล คลิกเพื่อแสดงผลว่ามันใช้ได้หรือไม่นี่นะคะ โอเค เราก็ทำการเซฟรูปได้เลยนะคะ Ctrl C เอ้ยค่อย Ctrl S สอนกันลง ในส่วนของชื่อตรงนี้นะคะ เราจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ ส่วนนามสกุลให้เราบันทึกเป็น พี เอ็น จี นะคะ หรือว่า Photoshop ก็ได้ แต่ในนี้เราจะเลือก พี เอ็น จี กดเลือกไฟล์ที่เราจะเซฟไว้นะคะ ในส่วนของผู้ใช้ขอเป็น Desktop นะคะ กดเซฟ มันจะขึ้นหน้า Option ตรงนี้ เราไม่ต้องติ๊กตรงไหนอีกเลยนะคะ เราก็กดโอเค ไปดูผลงานของเรากันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผลงานของเรานะคะ เป็นรูปภาพสามมิตินะคะ สวยงามเลยที่เราทำแบบนี้ก็เพื่อเราจะนำสามารถนำไปใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็ทดลองใน Word ดูนะคะ กดแทรกนะคะ รูปภาพ Desktop นี่ก็จะได้เป็นรูปที่เราต้องการนะคะ เพื่อที่เราสามารถนำไปใช้งานได้ง่ายขึ้น ไปลองทำรูปอื่นกันดีกว่านะคะ No เราไม่เซฟนะคะ Ctrl O เลือกรูปที่เราต้องการจะทำเลยค่ะ รูปไหนนี้เนาะเอาเป็นรูปการ์ตูนตัวนี้แล้วกัน นี่นะคะ จำได้ไหมคะว่าตรงนี้มันจะเป็นดอกกุญแจไอ้แม่กุญแจนะคะ ตรงนี้อยู่ เราก็ไปที่เครื่องมือตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเหมือนผุไฟตรงนี้ Magic Wand Tool แล้วก็เลือกตรงนี้ คลิกมา ก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ กดโอเค แล้วเราก็มากดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิกตรงไหนก็ได้นะคะ ในพื้นที่สีขาวนี้ มันก็จะเป็นเส้นประแบบนี้นะคะ เราก็กด delete ที่คีย์บอร์ดเลยครั้งหนึ่ง นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการเลื่อนรูปดู ลอง test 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 <laughs> ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็จะทำการเซฟรูปที่เราทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ Ctrl S ชื่อตั้งชื่อยังไงก็ได้นะคะ ตามใจเราขอให้เราจำได้แค่นั้นเองนามสกุลนะคะ อย่าลืมว่าต้องเป็น พี เอ็น เจ พี เอ็น จี นะคะ หรือว่า Photoshop ก็ได้ พี เอ็น จี แล้วทำการเลือกพื้นที่ที่เราจะเซฟไว้ ไหนล่ะ เซฟเดสก์ท็อปนะคะ เราผู้สอนเซฟไว้เดสก์ท็อป เรากดเซฟ ตรงนี้ไม่ต้องกดอะไรอีกนะคะ ก็กดโอเคอืมเห็นไหมคะ รูปที่เราทำก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ สามารถนำไปใช้งานได้ง่าย เพราะว่าเราลบพื้นหลังออกแล้ว ก็เข้าไปที่นี่เลย แทรกรูปนะคะ รูปภาพ นี่อ่ะก็จะเป็นรูปที่เราต้องการนะคะ เราสามารถนำไปใช้งานได้ง่าย ทำรายงานทำกราฟิกอะไรก็ต่อยอดงานได้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่บันทึกแล้วก็กดออกเลย ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นวิดีโออันไหนนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ แต่ใบ้ให้ว่าเป็นเกี่ยวกับการตัดรูปที่ต้องใช้อีกเครื่องมือหนึ่ง นั่นก็คือเครื่องมือช่องเดียวกันเหมือนกันแต่เป็น Quick Select Tool Selection Tool ในส่วนของเป็นรูปภาพเป็นรูปเราก็ได้หรือว่าพื้นหลังที่ไม่ใช่สีขาวนะคะ เดี๋ยวจะขอเอารูปให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง นี่นะคะ มันจะไม่ไม่ใช่รูปสีขาวพื้นหลังสีขาวที่มันจะสามารถตัดได้ง่ายค่ะ คือมันต้องใช้เทคนิค อีกเพิ่มเติมอีกนิดนึง เพื่อให้ได้รูปตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวมาชมในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ